<laughs> ค่ะ จากที่เราอยู่ใน บรรยากาศของความรักความอบอุ่นนะคะที่เราได้รับจากพ่อมาตลอด ทำให้จิตวิญญาณเรา ก็ได้ซึมซับเอาตรงนั้นแล้วก็สะท้อนไปหาพี่ๆน้องๆเหมือนคนในครอบครัวนะคะถ้ามีพ่อที่ดีพ่อที่มีความเมตตาเราก็ เอาตรงนั้นไปใช้กับพี่กับน้อง กับพี่เราก็ให้ความรักแบบเคารพเชื่อถือเชื่อฟัง ทำงานด้วยกันก็ไม่มีปัญหา กับน้องๆเราก็ให้ความเอ็นดูคนที่อ่อนแอกว่านี่เป็นความเกื้อกูลในครอบครัวเล็กๆแล้วก็มันขยายกว้างไปถึงสังคมใหญ่ๆอย่างชุมชนพวกเรา มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ ความรักไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะก่อให้เกิดแต่สิ่งดีๆเหมือนดอกไม้มองไปทางไหนก็จะสวยงามหอมหวาน ไม่มีความพยาบาทอาฆาตมีแต่ความหวังดีต่อกัน จากที่เคย แข็งกระด้างอาจจะไม่พอใจกันอย่างเงี้ย พอได้รับความรักจากพ่อก็โอ้โหมันเหมือนชุ่มฉ่ำทำให้จิตใจเมตตาอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ รู้สึกดีใจมากที่เรา มีมีมีวันนี้มันได้ระลึกได้สติขึ้นมานะคะ จากที่เราเคยเฉยเฉยเฉยๆมันก็เหมือนกระตือรือร้นขึ้น นี่คืออิทธิพลของความรักที่เรามีต่อกัน จากได้รับจากพ่อแล้วก็ส่งสิ่งเหล่านี้แหละกระจายไปให้พี่น้องเราได้ทั้งหมดเลยไปสู่ชุมชนแค่นี้ ชุมชนไกลกว่านี้แล้วก็ไปทั่วโลกได้เลยค่ะ